นั่งรถไฟเที่ยวโตเกียวแบบไม่อั้น ง่ายกว่าที่คิด เคยคิดไหมว่าการตะลอนเที่ยวในโตเกียวด้วยรถไฟใต้ดินมันจะสะดวกและคุ้มขนาดไหน วันนี้จะมาเปิดวาร์ปให้ทุกคนรู้จักกับ Tokyo Subway Ticket เลือกใช้ได้ตามแพลนเที่ยวคุณเลย ตั๋วที่พาคุณไปได้หมด ไม่ว่าจะเป็นโตเกียวเมโทรสายกินซ่าไลน์ไปสัมผัสบรรยากาศวัดเก่าแก่ที่อาซากุสะชมงานศิลป์และเดินชิลที่สวนอุเอโนะช้อปปิ้งแบรนด์หรูที่กินซ่าหรือไปถ่ายรูปกับทางม้าลายสุดฮิตที่ชิบูย่านั่งสายมารุโนะอุจิไลน์ลงที่สถานีโตเกียวไปเดินเล่นช้อปปิ้งหาของอร่อยที่ชินจูกุก็ขึ้นสายนี้ได้เลย หรือจะไปถ่ายรูปสวยๆที่ฮาราจูกุสายฟุคุโทชิไลน์ก็คือตอบโจทย์ ซื้อตั๋วที่ Japan All Pass แล้วจะได้รับ คิว อาร์ Code ทางอีเมลนำ คิว อาร์ นี้ไปสแกนเพื่อรับตั๋วจริง ที่ตู้จำหน่ายตั๋วตามสถานีรถไฟใต้ดินในโตเกียว อยากใช้เมื่อไหร่ ง่ายมาก แค่สอดบัตรที่ประตูสถานีปุ๊บก็พร้อมลุยเลย ที่เจ๋งคือบัตรจะเริ่มนับเวลาตามชั่วโมงจริง ตั้งแต่คุณสอดบัตรครั้งแรกจะเลือกแบบ ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด หรือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็ได้หมด คุ้มสุดๆ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เพราะตั๋วใบนี้ครอบคลุมรถไฟใต้ดินโตเกียวเมโทรทั้ง เก้า สาย และโทเอะซับเวย์อีก สี่ สายทั่วโตเกียว